มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้เกิดเป็นลูกผู้ชายขอเป็นผู้ชายพันธุ์ดี
โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาจัดตัวละครที่ว่าเล่นไปแล้วนะครับ หรือเล่นกับสาวข้างกายคุณนะครับ จะปลุกความแอคสาวของคุณขึ้นมานะครับนะมีอยู่ห้าตัวนะครับ แล้วจะมีตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับอ่าผมเริ่มจากอันดับตัวที่ห้าก่อนเลยครับ ผมให้ไปทันจิโร่นะครับทันจิโร่เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าเวลาคุณเล่นกับสาวหรืออะไรอย่างนี้หรือเมื่อเมื่อคุณใส่ skin เล่นกับสาวนะครับ ผมบอกเลยนะครับนะเป็นตัวที่ค่อนข้างเหยียบคิ้วไหวเหมือนกัน แล้วก็แรงมากด้วยครับในช่วง late game เป็นตัวที่น่ากลัวตัวหนึ่งเลยนะครับนะและเมื่อมากับอาญาเนี่ยผมก็บอกเลยเตรียมยกธงขาวได้เลยนะ เป็นตัวแอคสาวตัวหนึ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับนะน่ากลัวจริงๆนะไม่ไม่ได้โม้ถ้ามึงไปเจอเนี่ยผมบอกเลยร้องร้องหนีเอาไม่รอดอ่ะหนีตัวไม่รอดอ่ะขนาดเพื่อนที่มาช่วยคุณบางทีมันยังไม่รอดนะครับนะเมื่อคุณเจอคุณเมื่อเจอคนใส่ skin ทันจิโร่นะ <laughs> มานะครับต่อไปนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้ผมให้มูลาดนะครับนะมูลาดเนี่ยเป็นตัวแอคสาวที่หน้าตาดีนะครับนะมี skin ให้เลือกเล่นหลากหลาย skin ไม่ว่าจะเป็น skin ultimate มิรา ultimate ไม่มีสิมี miracle มีหลาย skin อ่ะเออไปนับดูเอาแล้วกันนะมันปัจจุบันนี้มันก็มีหลาย skin แล้วนะครับนะเป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวกวนตีนเลยนะครับนะเนื่องจากเขามี skill warp นี่แหละตัวดีเลยนะครับ <coughs> โอ้ยแหมอัดชิวเฉยนะครับ <laughs> เป็นตัวที่มี skill warp ค่อนข้างถี่เลยนะครับนะแล้วเมื่อตอนเขามี ulti เนี่ยเขาจะชอบใช้ skill หนึ่งครับ warp ก็ไปฟันนะครับแล้วก็โดดแล้วก็ warp ออกมานะครับนะทำให้ carry หลายคนเนี่ยแทบที่จะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่นะครับนะแต่ผมในสายตาผมเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวแอคสาวที่ดีเลยแหละเพราะว่าเก่งทั้งกลางเกมถึง late game เลยนะครับแต่ตัวนี้มูลาดนะครับนะเป็นตัวที่แบบว่าเวลาคุณมีสาวมาเล่นข้างกายคุณเนี่ยมันก็จะปลุกความแอคชายไม่ใช่แอคสาวสิครับในตัวคุณขึ้นมานะครับทำให้คุณเล่นเก่งกว่าเดิมนะครับนะโอเคถ้าต่อไปนะครับเป็นตัวที่สามนะครับตัวที่สามอยู่ผมยกให้เอนโซนะครับเอนโซเป็นตัวละครที่ผมมองว่าหน้าตาเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยนะเท่ด้วยตั้งแต่ skin ดั้งเดิมมันก็เท่แล้วล่ะเออไม่ต้องไปซื้อ skin ที่มันเป็นจีนๆมาใส่หรอกถ้าใส่ไอตัว skin ประเทศจีนเนี่ยโอ้โหบอกเลยเท่กว่าเดิมนะครับไอ skin จอมยุทธอันนั้นอ่ะ ตัวที่หลายๆคนอีกก็น่าจะชื่นชอบเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นตัวที่บู๊เหมือนกันนะเท่าที่ผมไปลองเล่นมาก็เล่นยากพอสมควรเลยถ้าโซ่คุณเกี่ยวไม่โดนคุณก็ต้อง โดนเขาล่าแต่ถ้าโซ่คุณเกี่ยวโดนคุณก็ต้องล่าเขานะครับและตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะเมื่อเวลามี สาวข้างกายหรือมีอาญามาเนี่ยครับมันจะปลุกความแอคสาวตัวคุณได้แน่นอนนะครับทำให้คุณเล่นเอนโซแล้วพลิ้วไหวแล้วก็หลบดิจิตอลได้ถี่ขึ้นนะครับนะซึ่งเป็น skill ติดตัวของคนที่เล่นเอนโซอย่างชำนาญนะครับแล้วก็มีแฟนนะครับนะส่วนคนไม่มีคู่ก็รอต่อไปนะครับ โอเคนะครับนะส่วน ตัวมาครับเป็นตัวที่สองนะครับนะตัวที่สองนี่ผมยกให้นาคอส นาคอสนะครับเป็นฮีโร่ที่ผมมองว่าควรอยู่อันดับสองแล้วแหละนะครับเป็นตัวที่ผมกดเจอบ่อยมากครับไม่ว่าจะเป็นใน rank หรือในโหมดธรรมดานะครับนะเป็นตัวแอคสาวที่ผมมองว่าโอ้โหมันใช้แอคกันเป็นไหนวะไอสัตว์ เวลาผมเป็นคนมาทีเนี่ยก็จะเจอมีแต่คนมีคู่แล้วนะครับนะผมเอาง่ายๆนั่นแหละเขามีแฟนแล้วล่ะอ่าส่วนคนที่ไม่มีก็ อืมก็มันคงต่อไปนะครับ เป็นตัวที่ผมมองว่าโอ้โหเก่งใช้ได้นะแต่จะเก่งช่วงประมาณต้นเกมถึงกลางเกมนะส่วน late game ต้องใช้อาศัยต้องอาศัยฝีมือนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อคุณมีสาวข้างกายหรือมีอาญาอยู่ในทีมของคุณนะครับผมบอกเลยนะครับว่าโอกาสที่คุณจะแพ้เนี่ยคือน้อยมากนะครับนะเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วผมเห็นนาคอสที่กดมากับผู้หญิงเนี่ยแม่งจะเล่นพิ้วตลอดนะครับตายไม่ตายตายหนึ่งก็ประมาณ สองสาม ตัวได้นะครับนะส่วนไอ้คนที่แม่งเล่นไม่พิ้วอย่างผมเนี่ยโอ้โหหกเจ็ดตัว บ้าไปแล้วไอ้ชายนะครับนะ ตัวที่ผมมองว่า ถ้าคุณอยากเล่นแอคสาวจริงคุณต้องไปหา skin มาเล่นนะแต่ขั้นต่ำเนี่ยผมแนะนำนะ skin สีฟ้าไป นะแอคได้แน่นอน skin นี้คุ้มด้วยถูกด้วยนะครับรอกิจกรรมมานะครับแล้วค่อยซื้อ หรือไม่ก็ skin เหลืองก็ได้นะครับ โอเคครับตัวสุดท้ายนะครับไอตัวนี้ก็คงไม่พ้น ตัวไหนตัวอื่นนะนั่นก็คือเอเลนดอร์นั่นเองนะครับ ถามว่าไม่ถึงให้อยู่อันดับหนึ่งเลยหรอเพราะว่าตัวมันทั้งหนุ่มแน่นหล่อเท่ skill ก็ใช้ได้เลยแหละเออมันตรงตามคอนเซ็ปต์มันเลย มันเป็นตัวที่พิ้วมากนะครับนะมันเก่งกับ fighter มากตัวนี้ นะแต่เมื่อคุณเล่นกับสาวเมื่อไหร่หรือมีอาญามาก่อนเนี่ยผมบอกเลย fighter คุณก็ต้องเตรียมร้องหาที่วิ่งหนีเลยนะครับนะเพื่อจะหลบ หนีเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย mobility ค่อนข้างสูงนะครับวิบวับไปมาผู้ชายหลายคนก็ชอบตอนนั้น ผู้หญิงหลายคนก็บีครับที่เล่นแล้วก็ชอบในตัวมันนะครับหรือให้แฟนของคุณเล่นนะครับในการแบก rank นะครับ นะเป็นตัวที่ปลุกความมั่นใจของคุณแล้วก็ปลุกความแอคสาวในตัวคุณขึ้นมาได้อย่างดีเลยแหละผมว่าเอเลนดอร์เนี่ย นะเนื่องจากตัวมันก็โคตร taste ดีเลยหน้าตาเหมือนไอ้พ่อหนุ่ม เกาหลีนะครับและไม่ต้องห่วงนะเมื่อคุณใส่ skin ล่าสุดของเขาตอนนี้ครับหรือทักซิโดนั่นเองนะครับนะ คุณจะเล่นพลิ้วกว่าเดิมและโหดกว่าเดิม จนทำให้คนที่เล่นเตี่ยวเซียนนั้นต้องติดใจคุณไปตลอดกาลนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงไม่ดีอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะ ส่วนผมในคลิปนี้ก็ต้องขอรวดขอเอ้ยขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามดูนะครับแต่ผมผมคงไม่ได้ลงแบบว่ามาเล่นโชว์ skill อะไรให้ดูหรอกแค่ลงไฮไลท์แรดสั้นๆเอาไว้นะครับ ส่วนช่องทางตอนนี้ที่ผมจะสร้างเนี่ยมันยังไม่มีกลุ่มอะไรนะเดี๋ยวผมค่อยไปสร้างมากันนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้แล้วครับสวัสดีครับผม